สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับโฮมสแต็กคือเก่าเด้อครับผม โอ้มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เกี่ยวกับกบคือเก่านะครับยังอบคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อนะครับเพิ่งขุดใหม่นะครับเฮ็ดใหม่เลยนะครับพี่น้อง นี่เพิ่งปล่อยลูกกบไปมื้อนี้นะครับมื้อเช้านี้ครับ นี่ตัวน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นให้อาหารนะครับให้เกรดครับพี่น้อง ขนาดบ่อนะครับจากคลิปก่อนนะครับเราได้ไป เบิ่งเป็นตัวอย่างมาครับคลิปนี้เราก็เลยจัดเลยครับเป็นของเจ้าของนะครับพี่น้อง นี่ครับขนาดก็บ่ใหญ่ปานใดครับซื้อมาตัวละ1 บาทนะครับ ซ้ำอีก้อยนี่ครับ ข้างล่างสิปูด้วยผ้ายางนะครับผ้ายางสีดำแล้วก็ กบด้วยดินนะครับด้านข้างกบด้วยดินความลึกกะคือที่เราว่านะครับ5 เซนครับความลึก แล้วก็ความกว้าง1.50 เมตรนะครับแล้วก็ความยาว3 เมตรนะครับ นี่พี่น้อง ตรงกลางใช้ฝาโฟมนะครับเป็นตัวให้อาหารนะครับ ก็สิเลี้ยงไปประมาณจักเดือนครึ่งๆนะครับ ถึง2 เดือนนะครับก็สิใหญ่นะครับสำหรับกบนะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้ซื้อมาตัวละ1 บาทนะครับพี่น้องเอาท่อมาให้มันเล่นนะครับให้มันเป็นที่หลบภัยนะครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากครับขุดหลักขึ้นนะครับ แล้วแต่เราสิเฮ็ดว่าสิเอาจักหลักแต่ว่าอันนี้ขุดเป็น3 ด้านเอ้ย4 ด้านนะครับด้านละ3 เสานะครับพี่น้อง แล้วก็ล้อมด้วยผ้าแยงนะครับหรือว่าผ้ายางนั่นเองนะครับผ้าลานแล้วแต่สิเอิ้นนะครับ ทางเทิงก็ เฮ็ดร่มให้มันนะครับเพื่อที่สิให้มันหลบแดดหลบฝนจักหน่อยนะครับ แต่ก็พอกันได้อยู่ครับ อันนี้ก็ เราก็ปล่อยคือกัน แม่นบ่วะเออแม่นแม่นแม่น เพราะว่าเรา โอ้ยบ่อนี้ทันได้ปล่อยครับ บ่อนี้ยังพักน้ำอยู่แต่ว่าปล่อยแต่บ่อนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากลองเลี้ยงนะครับก็ ลองเลี้ยงเบิ่งได้ครับช่วงนี้กบราคาดีแรงนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกครับ ส่วน เรื่องการ ถ่ายน้ำถ่ายหยังก็เราก็บ่ต้องให้อาหารหลายนะครับเพราะว่าหันให้หลายเดี๋ยวน้ำมันสิเสียนะครับหันเสียนี่มันคือต้องเปลี่ยนน้ำนะครับหันบ่เปลี่ยนนี่กบเราสิบ่ใหญ่นะครับ แล้วมันก็สิเป็นโรคนะครับ นี่นะครับผมผักก็ ใส่ ผักตบผัก บุ้งอิหยังก็ได้นะครับพี่น้องนี่ แล้วแต่เราสิใส่นะครับ ขอให้เป็นพืชน้ำ ให้มันใหญ่มามันก็สิมาอยู่นำฝั่งข้างพี้ล่ะครับอยู่นำฝั่งครับมันสิกองกันอวกยวกอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้มันลึงที่ก่อนจักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ปล่อยนะครับปล่อยมื้อเช้านี้ครับมื้อแรกนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับการเฮ็ดบ่อกบนะครับก็เฮ็ดได้ง่ายๆนะครับ ต้นทุนบ่หลายนะครับ ต้นทุน500บาทนะครับอยู่เลยนะครับพี่น้อง ก็สิได้ผ้ายางนะครับผ้ายางก็200นะครับ เบิดนี้ซื้อมา200นะครับแล้วก็ หลักก็บ่ได้ซื้อนะครับหลักหาเอา ตามรอบบ้านนะครับแล้วก็ ผ้ายางด้านล่างก็สิ100กว่าบาทนะครับ150บาทนะครับผม รวมผ้ายางกับตะข่ายเอ้ยบ่แม่นตะข่ายผ้าแยงนะครับก็สิเป็น300นะครับแล้วเราก็ซื้อกบ แม่พันธุ์กบบ่แม่นแม่พันธุ์กบนะครับลูกกบ ซื้อลูกกบที่เหลือก็เป็นประมาณ200นะครับก็เป็น รวมทั้งหมดเป็น500พอดีนะครับในงบประมาณ500นะครับ อีกประมาณจัก 2-3 เดือนเราก็สิ ได้กำไรนะครับจากต้นทุนเรา500นะครับผมโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ